สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่าน วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
แต้มแบบนี้ก็มีด้วย
วันนี้ก็กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ก็อยู่กันในแอปหมากรุกไทยออนไลน์ขั้นเทพนะครับ นะวันนี้ช่างยันก็เป็นสีขาวนะครับ สไตล์ของม้าโยงขวามาอีกเช่นเดิมนะครับ จังหวะนี้เราก็แทงปูเบี้ยขึ้นไปคู่ต่อสู้แทงส่วนเข้ามาแล้วสูงมาสูงกลับไม่โกง เอากินตัดเรากินกวบเข้าไปด้วย อืม เม็ดเขาขึ้นไม่ได้เราก็ขึ้นไม่ได้ อ้าวเขากินแบบนี้ก็สวยงามสิครับนะ กินตัดเข้ามาก็โคนกินยัดขึ้นไป อืม แล้วก็ เอาเบี้ยกันไว้นะ กันม้าโยกมา แล้วก็ขึ้นโคนนะ จังหวะนี้ก็ต้องรักษาเบี้ยตรงกลางไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะเอาเรือมาผูกเข้าไว้ แต่นี้คู่ต่อสู้เอาเรือมากดมากดเบี้ยอ้าวไม่มีอะไร ไม่มีอะไรก็ อืม ยกม้าไปบัง แม่ เอาเม็ดขึ้นไปก่อนแล้วกันนะ คู่ต่อสู้เอาเรือมากด เราก็เอาเรือมากดด้วยนะ ต่างคนต่างกด อืม คู่ต่อสู้ยกม้ามาเราก็เอาเรือมาผูก อืม แหม่เอาขุนขึ้นมานะ อยู่ตากดด้วยนะฮะ จังหวะนี้ อืม มีไอเดียอะไรที่จะเข้าไปโจมตีคู่ต่อสู้ได้บ้างนะครับ เพื่อนๆนะฮะ ก็พยายามมองหา ดูแล้วก็ปูเบี้ยเข้าไปนะ ด้านนี้ด้านขวามือ คู่ต่อสู้กินตัดเข้ามาก็เอา เม็ดกินตัดเข้าไปด้วย แม่ เขากลัวว่าเราจะเอาเบี้ยไปแทงม้านะครับ แล้วก็ปูเบี้ยมาด้านซ้ายมือ ปูเบี้ยมาด้านซ้ายมือ โอ้โห คู่ต่อสู้ ไม่เห็นนะครับ ไม่เห็น อ๋อ เห็นก็ไม่เป็นไรนะฮะ โคนขาดนะฮะ จังหวะนี้ก็ถอย ถอยเม็ดกลับมานะ กันตามม้าไว้ก่อนนะฮะ คู่ต่อสู้ก็เอาเม็ดขึ้นมาบ้างนะ เราเดินเม็ดเขาเดินเม็ด แหม หยอกล้อนะฮะ เดิน เดินคล้ายๆกันเลยนะฮะ แต่นี้เราก็ทำลายโครงสร้างเบี้ยเข้าไป เอาเบี้ยแทงยัดเข้าไป โอ้ เขาไม่กิน เขาปูเป็นสามเบี้ยมา ปูเป็นสามเบี้ยมา จังหวะนี้ต้องกินตัดแล้วครับ ไม่กินตัดก็ไม่ได้นะฮะ เอาเบี้ยกินพวกเข้าไป เขาเอาเม็ด กินขึ้นมา เอาเม็ดกินขึ้นมา เราก็ เออเอาอะไร เอาเรือไปกันนี่เดินเรือเหมือนเดินเบี้ยไปเลยนะเดินเรือเหมือนเดินเบี้ยนะแบบนี้คู่ต่อสู้ แทงไหมโอ้โหแทงเขาแทงเรากินโอ้เขายังไม่แทงนะเขายังใจเย็นอยู่นะแต่จังหวะนี้ก็เราก็ไม่ค่อยสวยหรูเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่า เห็นแล้วว่าตรงกลางนะครับตรงกลาง เรือลำเดียวเสียวไม่พอสินะเอาเรือมากดขุนอีกลำหนึ่ง จะหาจังหวะเอามาไปลงบ่อแล้วเปิดเปิดกินลุกโอ้โหอะไรแบบนี้นะฮะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปได้หรือเปล่านะ แบบนี้คู่ต่อสู้ขู่ซ้อนเรือเหมือนกัน ขู่ซ้อนเรือขู่ซ้อนเรือกับเรา เราก็ อืมโยกมาไปจับเม็ด โยกมาไปจับเม็ด เขาก็ไม่เสียหายอะไร แทงเม็ด แทงเม็ดมีม้า อือหือ เอ๊ยยังไงดีนะ คู่ต่อสู้ก็พยายามจะเอาเรือมาซ้อนนะกดกินเราด้วยนะ เอ๊ะแต้มนี้เราก็ต้อง ต้องพยายามผูกเบี้ยเอาเรือถอยกลับมาผูกเขาเอาเม็ดแทงแทงส่วนเข้าไปก่อนเลยนะ เพราะว่ารู้สึกว่าเบี้ยตัวนี้จะลำบากนะครับ ลำบากเพราะว่าเรือมากดนี่จะหาตัวผูกไม่ได้โอ้โห เจอแต้มนี้ สวนมาเจอสวนกลับนะกินตัดเข้าไปก่อนเขากินกบเข้ามาอีกแล้วโอ้โหงานเข้างานงอกแล้วครับช่างยันนะ งานงอกแน่นอนนะโคน เราโคนกินเข้ามากินลุกโอ้โหเสียจังหวะอีก เรากินเม็ดเขากิน เขากินม้าเรากินเขาแทงลุกโอ้โห เอาแล้วนะฮะ แต้มนี้ไม่รู้จะเดินอะไรนะทิ้งโคนเข้าไปเลยนะ ถวายวัดกันเข้าไป จังหวะนี้ ดูแล้วก็เล่นแบบนี้ละกัน เอาเบี้ยไม่ใช่ม้าไม่ใช่ม้าเอาเบี้ยแทงมายัดเข้าไปนะเอาเบี้ยแทงมายัดเข้าไปนะ แบบเขาเรียกแต้มนี้ก็แต้มแต้มแบบนี้ก็มีด้วยนะฮะแต้มมั่ว <laughs> แต้มมั่วเขากินตัดเข้ามาแม่ จะกินม้าเราอีกแบบนี้เราไม่กินม้าเพราะว่าเราเสียม้าเราหงายผ่องเข้าไป นี่กินเข้ามาก็เอาเบี้ยกินหงายผ่องเข้าไปเดี๋ยวเราจะกินลุกอ้าวโอ้เอาเรือกินก็เอาม้า เอาม้าไปจับกินเรือขู่กินเรือบ้างโอ้โหแต่มัวแล้วครับนะ มัวม้าบ้วงกลับไม่โกงอืม เอา ยังไงดีนะคู่ต่อสู้นะ คู่ต่อสู้ หนีไหม ถอยโคนก็กินเรือ โอ้โห กินเรือแล้วก็กินลุกด้วย โอ้ ตีโม่เข้ามาอีกแล้ว ผ่องเข้ามา กิน โคนกิน เอาม้ากินกวบเข้าไป แล้วก็เอาจังหวะไว้ก่อน เอาเรือกินเบี้ยผ่องเข้าไป นี่ แล้วก็เอาม้ากินโคน โคน เออ ม้ากินโคน ม้ากินโคน กวบเข้าไป เขาผ่องกินโคน เราก็กินเม็ดกวบเข้าไป โอ้โห แลกกันมันนะ แลกกันมัน เอา กินมาจังหวะนี้ ไม่ได้นะ เม็ด เม็ดเสียไม่ได้ เม็ดเสียไม่ได้นะ เม็ดกันม้าด้วย กันม้าด้วย เอาม้าเม็ดสู้โคน โอ้ เป็นรองโคนสู้กับเม็ด จังหวะนี้ก็เอาเรือมาผูกเม็ดไว้ก่อนนะ คู่ต่อสู้เขาเอาเรือมาตีลุกเราไม่ได้นะ ม้าเรากันอยู่นะ กันไว้ด้วย กันไว้ด้วย นะ กันไว้ด้วย แต้มนี้ แต้มนี้ก็นะ คู่ต่อสู้ คู่ต่อสู้ เอาโคนขึ้นมา โอ้โห แต้มนี้เขากินแยกล่างเราได้นะ เขากินเอา เอาเรือกินเม็ดนะ แล้วก็ได้กินเรือเรา โอ้โห แต่แต้มนี้คู่ต่อสู้ไม่ ไม่ ไม่กิน เอา ไม่กิน ไม่กินก็เอาแล้วนะ ไม่กินก็โยกม้ากลับมา เอาเรือตีลุกไม่ได้ เอาเรือถอยมา โดนเข้าง่าม อืม เอาม้ากลับมาก่อนดีกว่า เอาม้ากลับมา ถ้าเขาเอาเรือกินเม็ด เรากินลุกก่อน อ่ะ เนาะ เรากินลุกก่อน ได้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  ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเอาม้ามาขู่กินโคนเขา เขาตีลุกก็ขยับหน่อยนึงนะ ขยับหน่อยนึงนะ ตีลุกก็ขยับนิดนึง ไม่ให้เรือลำล่างเขาลุก ก็แล้วกันนะ ก็แล้วก็เอาม้านะ ม้ากลับมานะ อืม เขากินแยกล่างไม่ทันแล้วนะครับ นะ ต้องเอาม้ากลับมา เขากินเม็ดไม่ทันแล้วนะฮะ กินเม็ดก็เรากินลูกก่อนนะครับ แต่นี้ก็เอาม้ามาสิครับม้า อือหือ ก็แหม่ จิ้ม จิ้ม มาแล้ว ม้ามา อื้อหือ ม้านี่มา มาช้าจังเลยนะ แอปก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับนะ เออ แล้วไงต่อ แล้วไงต่อดี เอ้า หลุด หลุดเลยเหรอ ตายแล้ว คู่ต่อสู้หลุดซะแล้วครับเพื่อนๆนะ โอ้ โอ้ my god โอ้ my god ซ้อมไว้ก่อนใช่ไหมเนี่ย นะ อืม หลุดแล้วจะกลับมาอีกไหม โอ้เข้ามาโอ้โห เวลาก็เหลือ หกนาทีแล้วเหลือสามนะครับใช้พลังงานไปเยอะหน่อยนะครับ แต่นี้ก็เอาเรือกินเม็ดไม่ได้แล้วนะครับบอกว่าเอาเรือกินเม็ดไม่ได้แล้วนะเพราะว่า เพราะว่าเรากินลูกก่อนนะครับนะกินลูกก่อนแล้วก็กินต่อเนื่องไปเรื่อยนะ ก็ ไม่รู้อาจจะมีเสมอได้เอา คู่ต่อสู้เอาเรือมากดกินม้าแล้วคนอยู่กับใครเนี่ยครับนะ คนอยู่กับใคร เอาแล้วเรือลำล่างอยู่กับใครเอาเรือกิน เรือที่เรือ เอาเรือไม่ใช่ครับไม่ใช่ม้าไม่ใช่ม้าเอาเรือกินลูกก่อน เอาเรือกินลูกเข้าไป เอาเรือกินโคน ผ่องเข้าไปนี่อย่างนี้สวยงามนะกินโคนไปฟรีนึงก่อนแล้วก็เอาเรือกินม้า กินม้า กินม้าผ่องเข้าไปนี่นะกินแบบนี้เลยผ่องเข้าไป อ้าวเขากินก็เอาม้ากลับมาผ่องเข้าไปอีกหนึ่งผ่องโอ้โหโอ้ my god โอ้ my god นะเอากิน ม้า ม้ากินเรือกกเข้าไปอีกกินเม็ด กินเม็ดก็อือหือ แต่นี้จังหวะนี้ก็ต้องถอยเอาเชิงก่อนนะฮะ ถอยต้องถอยถอยก่อน ถอยถอยเอาเชิงก่อนนะครับถอยถอยก่อนถอยก่อนนะ เอาไป รวมพวกดูก่อนนะฮะโอ้คู่ต่อสู้พยายามจะเอา เบี้ยหงายมาแทงเม็ดนะเพื่อจะต่อเราออกนะครับไม่ดีนะฮะ ถ้าเขาต่อเราออกนี่หมากเสมอนะครับเราไม่เราไม่ให้ต่อนะเราไม่ให้ต่อ เราไม่ให้แทงเราด้วยนะ นะเอาหนีไปแบบนี้ก็ ก็สวยได้นะครับสวยไหมสวยไหมเอาเรือมาตีผ่องเข้าไปหนึ่งพองอีกหนึ่งพองก่อน เอา แหม เอาเรือมาจับแต้มนี้กินเบี้ยอืม กินเบี้ยเข้าไปอีกหนึ่ง เอาลุกเข้ามาลุกเข้ามาเข้าหาพวกก่อน ต้องกินเบี้ยฟรีให้ได้นะครับถ้ากินเบี้ยฟรีไม่ได้นี่เสมอนะฮะ ต้องกินเบี้ยฟรีให้ได้แล้วก็มีม้าเม็ดเรือนี่ไล่ได้นะครับนะ จังหวะนี้เขาเอา เรือมาผูกก็เอาเม็ดยัดขึ้นไป แล้วก็เอาเรือกันเข้าไว้ เรือกันเข้าไว้คู่ต่อสู้ไม่ให้ลงมานะครับ เราก็จะพยายามไปลุมกินเบี้ยคว่ำให้ได้จังหวะนี้โยกเข้าไป โยกม้าเข้าไป โยกม้าเข้าไปแล้วก็จะเอาม้าไปจับกินเบี้ย นี่จับกินเบี้ยเข้าไว้ คู่ต่อสู้หนีหนีเอาขุนขึ้นไปก่อนอย่าเพิ่งกิน เดี๋ยวเขานับสิบหกแน่มีนับสิบหกได้ด้วยนะไม่เอาเอาแทงผ่องเข้าไป อ้าวเข้ามาตรงกลางไม่ได้ตามมาเอา ขุนยัดเข้าไปอีก ขุนเสริมเข้าไปขุนเสริมเข้าไป ขุนเสริมเข้าไปก็ตีลุก ออกด้านข้างตีลุกไปติดกินเบี้ยอ้าวพอได้พอได้ นะ เอาเอาขุน ขุนยัดขึ้นไปพองไหม คู่ต่อสู้พองไหมพองพองหรือไม่พอง พองแล้วก็เอาขุนขึ้นไปอีกก็พองอ่าพองขุนขึ้นไปอีก คู่ต่อสู้เข้าไม่ได้อ่ะมาอีกอ้าวแบบนี้ลุมกินเบี้ยก่อน กินเบี้ยให้ได้ก่อนนะครับ อ้าวเข้ามาแบบนี้เราก็เอา เอามากินกวกเข้าไปเลยผูกเม็ดไปในตัวแน่ เอา โอ้เวลาจะหมดอีกแล้วนะครับเพื่อนๆนะโอ้โหเดินไม่ทันแน่นะมั้งเนี่ยตายแล้วคู่ต่อสู้เหลือสามนาทีเราเหลือห้าสิบสามห้าสิบสามห้าสิบสามเอาเอาให้ดีเอาให้ดีเดินให้ดีเดินให้ไวอือหือมาอีกแล้วนะครับไฟจี้ จี้ก้นนะลนตูดอีกแล้วอืมเอา ยังไงนะครับยังไงเอากดกดผ่องเข้าไปก่อน ผ่องกินเราไม่ได้นะลุกมาเปิดลุกเปิดลุกปิดลุก เอาเปิดลุกปิดลุก เปิดลุกก็ปิดลุกไปไหนเปิดลุกก็ปิดลุกเอาเวลาเหลือห้าสิบสองเอ๊ะคู่ต่อสู้ดึงเกมไหมเนี่ยดึงเกมไหมเนี่ยครับนะอือหือไวๆที่ครับไวๆที่ครับผมก็ต้องรีบกดเอาเปิดลุกก็เอาขุนเข้ามาแหมนะไม่ได้ปิดลุกนะเอาขุนยัดเข้ามาอีกเอาจับกินม้าจับกินม้าหรือเปล่าจับกินม้าหรือเปล่า จับกินม้า จับกินม้า ก็ก็ ก็ เออเอาม้ามาแต้มนี้ก็เอาแหมเอาเรือมาแม่เอาม้ามาเอาเรือมาผูกม้าไว้ก่อนผูกม้าไว้ก่อน นะกันคู่ต่อสู้ไว้ไว้ด้วยนะฮะ จังหวะนี้คู่ต่อสู้ขยับขุนก็เอาไม่ไปบังแล้วบังแล้วบังบังบังไม่ให้มาเอามาแบบนี้ก็ไปไปขุนไปตีลูกอีกตีลูกกับเม็ดบังเข้าไว้อืมเม็ดบังเข้าไว้ทันหรือไม่ทันหรือสี่สิบสองอีกแล้วนะโอ้โห แม่คู่ต่อสู้ก็ไม่รีบเดินด้วยนะเราก็ต้องรีบเดินเดินอย่างเดียวนะเอาหมามาจับกินหมามาจับกินเอาเอาเรือออกไปโอ้โหลุกกินเรือโอ้ my god ว่าเวลามันไม่ทันเวลามันไม่ทันคิดไม่ทันนะครับเพื่อนๆนะต้องขออภัยโอ้โห มันไม่ทันเหลือสามสิบสี่มันต้องรีบมันต้องรีบเดินนะคิดมากไม่ได้นะ จังหวะนี้ก็ไปเอาไล่ไล่เรือไล่เรือ ไล่เรือไปไหน เรือไปไหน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 เดี๋ยวเอาเอาเรือตีลุกเรือตีลุกเอาเรือตีเอาหมาตีลุกไม่ใช่เรือตีลุกหมาตีลุกหมาตีลุกหมาตีลุกออกไม่ได้แล้วก็เรือตีลุกเข้าไปลุกเข้าไปเออลุกเข้าไปเอาขุนเบียดเข้ามาเข้าไปไม่ได้นะครับเข้าไปเขาอยู่ตาอับแล้วก็กินลุกนะฮะไม่ได้นะ เดี๋ยวเขาตีลุกแบบนี้ก็กลายเป็นทีไปเอาอย่างนี้นี่แก้ทีนะแก้ทีหมดทีแล้วเวลาจะหมดแล้วครับเหลือยี่สิบหกแล้วโอ้โหแต่คู่ต่อสู้ไม่น่ารอดนะครับรอดคอม้ามาแล้วรอดคอม้ามาแล้วโอ้โห ยังไง จะกินหรือไม่กินฮะกินมาเอากินมากินกวกเข้าไปนับสักนับสักเหลือยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ เม็ดไปเม็ดไปเม็ดไปเร็วๆเม็ดไปยี่สิบสองเอาเอาขุนไปขุนไปเอาไปไหนอีกอ่ะขุนอย่างเดียวขุนตามเอาขุนตามเข้าไปขุนตามเข้าไป โอ้โห ยี่สิบวิโอ้ยน่าจะทันแล้วอยู่นะฮะอ้าว คู่ต่อสู้ เอ้ย สงสัยเน็ตไม่ดีนะฮะโอ้โหหลุดไปอีกแล้วนะครับนะ คู่ต่อสู้เน็ตหลุดไปแล้วนะครับ ท่าทางจะไม่กลับมาแน่นอนนะครับ นะ ก็ เวลาหมดก็น่าจะแพ้ไปนะครับนะ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามกันเยอะๆนะครับ แล้วก็นะที่สำคัญนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะอย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะครับ ช่างยันคิดถึงทุกคนเลยวันนี้ช่างยันต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย